เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำ add-on กันเลยนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ
เรามากินกันเลยนะคะ
ขอโทษทีนะครับพอดีดู TikTok มากไปแล้วแบบคุณลุงคุณป้า คุณลุงหรือคุณป้าวะคุณป้าคนนี้เขาแบบขึ้น feed เยอะมากเลยแบบยืมคำพูดเขามาใช้นิดนึงนะ <laughs> โอเค ก็อย่างอุ้ยเขาโทรมาวะ
A few moments later.
โอเค มาแล้วนะครับ เมื่อกี้มีคนโทรมาขออภัยด้วยนะครับ โอเค แล้วก็มาดู add-on กันเลยดีกว่าเนาะว่าจะเป็น add-on อะไรเนาะไป เดี๋ยวเรามาเริ่มจากพวกชุดเกราะกันเลยแล้วกันเนาะชุดเกราะที่เพิ่มขนาดจะ ชุดเกราะอะไรนะครับ บวกความทนทานอยู่แค่หนึ่งนะครับ เป็นชื่อว่าอะไรนะ Base Cow นะ เป็น Enderman Arrow นี่ อุ้ย เท่อยู่นะ แต่ว่ามันก็น่ากลัวเหมือนกัน เพิ่มแค่หนึ่งอันเองนะ เพิ่มแค่หนึ่งอันนะไอ้ตรงเกาะนะเออ ส่วนอันนี้จะเป็น creeper นะครับ creeper อุ้ย มันบวกน้อยจัง บวกแค่ครึ่งเดียว เท่เหมือนกันนะ มันเป็นอะไรอ่ะ อุ้ย มันมีการ bug ด้วย อันต่อไปก็จะเป็น Copper Helmet นะครับ น่าจะ craft ด้วยทองแดงนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ บวกแค่หนึ่งหนึ่งอันเนาะ แค่หนึ่งโอเค ประมาณนี้ อันต่อไปชื่อว่า Face Face เวลาไม่ออกนะครับ บวกแค่ครึ่งเดียว เท่นะ เออ แต่มันบวกแค่ครึ่งเดียว อันต่อไป Go ใช้ใช้ใช้ไม่ออกนะครับ บวกแค่ครึ่งเดียว ไม่ใช่ครึ่งเดียวเลย บวกแค่อันเดียวนะครับ ก็เท่เหมือนกันนะ มันเหมือนคล้ายๆโซ่อะ มันชื่อว่า Pirate Hat นะครับ เป็นหมวกของโจรสลัดนะครับ บวกแค่ครึ่งเดียวนะครับ เท่มาก คล้ายๆหมวกซานต้าเนาะ บวกแค่ครึ่งเดียวนะครับ นี่แม่หน้าแบบเอาไปใช้ในการเทศกาลมากเลยนะครับ แต่ว่ามันจะแบบบวกมอนเตอร์เข้ามาจะไม่เหมาะเท่าไหร่เนาะ อันนี้เป็นไวกิ้งนะครับ ไวกิ้ง บวกแค่อันเดียว นี่ เป็นแบบมีเขาด้วยนะ อ่า บวกแค่อันเดียวนะครับ มันบวกแค่อันเดียว นี่น่ากลัวเหมือนกันก็เท่นะฮะ ก็น่ากลัวสรุปน่ากลัวหรือเท่วะเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นชุดเกราะนะครับ บวกมาประมาณไม่กี่อันเองนะครับ เอามาทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ เนาะครับ เนาะครับ อันแรกชื่อว่าอะไรเอ่ย เป็นน่าจะเป็น copper นะดูทรงละ copper บวกมาสอง สองกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เท่เหมือนกันนะครับ นี่ มีอะไรเขียวๆด้วย เชื้อราเหรอ ไม่ใช่ ต่อไปเป็น Ghost นะครับ Ghost อะไรไม่รู้นะครับ มันไม่ออก ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ อุ้ย อ้อยบัง <laughs> ประมาณนี้นะครับ บวกแค่สองอันเนาะ อันต่อไปเป็นโก มันเป็นเสื้อโซ่แหละเนาะ แต่ว่ามันเป็นแบบทองนะครับ เป็นทองที่เป็นโซ่ บวกแค่หนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับ อันต่อไปคล้ายๆที่ห้อยหลังนะท่านผู้ชมเขาเรียกว่าอะไรที่เป็นแบบพวกไอ้เนี่ย พวกแบบธนูอ่ะที่ใช้ธนูอ่ะเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหม คล้ายๆกระเป๋าแต่ไม่ใช่นะครับ บวกแค่ครึ่งเดียวเอง น่าจะ drop แบบพวกตาม skeleton นะครับ ตาม skeleton น่าจะ drop แบบว่าพวก skeleton นะครับ เราค่าเราก็จะได้เนาะ ต่อไปเป็นเต่านะครับ เป็นชุดเต่าแหละดูทรงแล้วใช่ไหม อ่านไม่ออก ทูเลตทูเลตน่าจะใช่แหละ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่ามีความสามารถอะไรหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองลงน้ำให้ดูแล้วกัน เฮ้ย ไม่มีอะไรนะครับ ว่ายน้ำเร็วไหม ก็ไม่ได้เร็วนะครับ สรุปก็คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนั่นเอง มีแค่ความคงทนเฉยๆ ส่วนอันนี้ Warden เฮ้ย มันมีเกาะ Warden ด้วยเหรอเนี่ย บวก บวกน้อยจังนึกว่าจะบวกเยอะ บวกแค่สองอันก็อีกครึ่งหนึ่งนะครับ อุ้ยแต่มันเท่มากเลยนะ มีอะไรแฉกๆไม่รู้ด้วยอะเชี่ยอย่างเท่อะแม่ง มันก็จะมีพวกกางเกงด้วยนะครับเนี่ยมีไม่กี่ชุดที่ขี้เกียจรีวิวแล้วท่านผู้ชมก็ไปดูเอาเองนะเนี่ยก็มีรองเท้าก็น่าจะไม่บอกหรอกเป็นแค่ copper กับไอ้รองเท้าโง่ๆเนี่ยเนาะมาดูอันอื่นเลยดีกว่า มันก็จะมีอาวุธนี้นะครับที่เป็นเป็นดาบนะครับ ชื่อว่า Iron Curse damage เท่าไหร่เอ่ย ดูก่อนหก damage นะครับสวิดีครับก็ไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเอาเองในที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างอะใต้ล่าง description นะครับว่ามีอะไรไหมไม่ใช่มีอะไรไหมว่ามัน craft ยังไงนะครับ โอเคไปดูอันต่อไปเลยดีกว่า อันนี้คืออะไรเอ่ย มันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ มีเสียงดังปิ้งปิ้ง อันนี้ก็จะเป็นทองครับอันสีทอง เป็นเงินเหรอใช่ปะคล้ายๆเงินใช่ไหมเออ เท่ว่ะ ก็จะมีพวกสิ่งก่อสร้างด้วยนะมันมีแบบสิ่งก่อสร้างเข้ามาใหม่ ผมจำผิดหรือเปล่าวะ ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวก็ขึ้นภาพแล้วกันเนาะ เดี๋ยวค่อยขึ้นแล้วกัน นี่ก็เป็นฟักทองสีอันนี้ มันเพิ่มเข้ามาใหม่เปล่าวะหรือว่าแบบมันเก่าไม่รู้นะครับ อืมน่าจะอันใหม่ด้วยแหละเนาะ ไม่มีอะไรละตัวหนึ่งด้วยเอ่อแล้วก็อันนี้คือแบบสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่าไงนะ เป็นพวกไข่คาเวียอะไรเงี้ยครับ เป็นแบบ เป็นสิ่งที่มัน drop จากพวกสิ่งมีชีวิตอะที่มันถูกเพิ่มเข้ามานะก็ก็จะไม่รีวิวแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันเยอะเกินไป แต่ไม่อันนี้นั่นรีวิวอยู่นะเนี่ยอันเนี้ยเอามาแล้วกัน มันก็จะมีพวกอะไรนะ พวก crab นะครับ แขนปู ก็จะมีพวกปลาหมึกหรือเปล่าเนี่ยคาชุเก้ก็อ่านไม่ออกนะครับ มีซูชิด้วยนะ วิธี craft แล้วก็เดี๋ยวไปดูเอาในลิงก์แล้วกันอย่างที่บอกไปเนาะ ก็เป็นคนขี้เกียจรีวิวอะ มันกินได้นะครับ เดี๋ยวขอลองเป็นเกมโหมดธรรมดาแป๊บนึงเนาะ ก็ปรับง่ายๆขี้เกียจพิมพ์นะครับ กดออกสิ เออ ลองกินดูนะครับ ผมรู้สึกว่าน่าจะทำให้หิวนะครับ นี่มันจะติดแบบเนี่ยหิวไวมาก คือเป็นอะไรที่มันดีไหมถามว่าดีไหม มันก็ดีนะแบบเอาไปผ่านอาหารตัวเองก็ก็ถือว่าไม่ดีเลย <laughs> โอเค ช่างมันแล้วกัน วิธีหาได้น่าจะแบบ อุ้ย นี่ตัวอะไร นี่เป็นปูนี่มา ปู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 ไทยอร่อยถูกใจ ท่านผู้ชมมันมีอันที่ล่องหนด้วยนะครับ เป็น spawn mob stand อะไรไม่รู้ ผมลองเอามาก่อนแล้วกันเนาะ มันล่องหนก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นแบบสไปเดอร์แมนสีน้ำตาลนะครับ ตัวนี้ตีแล้วจะติดพวกสถานะ Wither นะฮะ โอเค อันต่อไปนะครับก็คือ เอ่อ เป็น อ๋อ นี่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  เป็นพวกปลาแซลมอนนะครับ ที่เป็นโครงกระดูกนะครับ แซลมอนหรือตัวอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ามันตีนะครับ มันตีเราด้วยนะครับ มันเจ็บ ตีแล้วเจ็บมากนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เป็น Enderman นะครับ Enderman ตัวใหม่นะครับ เป็น Enderman ตัวใหม่นั่นแหละครับ ก็จะอยู่ในโลกอ่าของมันนะครับ โลก ดี เอ็น ใช่ไหม ดี เอ็น หรือว่าอะไรวะ ที่มันแบบเข้าประตู portal แล้วก็เสกมังกรนะเออเข้าประตูนั่นแหละมันอยู่ในนั้นแหละเรียกไม่ถูก ตัวต่อไปนะครับ ชื่อว่า อ๋อ นี่ไงแล้วตัวนี้มันจะอยู่แบบในถ้ำลึกนะครับมันก็จะขึ้นภาพไปดูแล้วกันเนาะ มันจะอยู่ในถ้ำลึกนะครับ ความสามารถมันคืออะไรเนี่ย ไม่รู้แล้วก็จะขึ้นภาพไปดูแล้วกันนะฮะเออเฮ้ย มันมันตี Enderman ด้วยนะฮะ ตัวต่อไปชื่อว่าอะไรเนี่ย มันคือตัวเหี้ยอะไรวะอุ้ย เป็นตัวอะไรไม่รู้ เป็นเอเลี่ยนเหรอ ตัวต่อไปชื่อว่า Catfish นะครับ เป็นปลาแมว ปลาแมว ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกไทยนะครับ ไม่ใช่ปลาดุกไทย ปลาดุกไทยไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้ <laughs> โอเค มันก็น่าจะไม่ตีเราเนาะ ใช่ มันไม่ตีเราหรอก ตัวต่อไปชื่อว่า Taiga Bear อ๋อ เป็นหมีสีน้ำตาลนะครับ มันก็จะอยู่แบบในไทกะประมาณนี้เนาะ เอ้ย ผมลืม คือผมเอาลืมเอา shader ออกอ่ะก็ขออภัยด้วยนะ เออ เปลี่ยนบรรยากาศนิดนึง นี่นะครับ เป็น Taiga Bear นะครับ เป็นหมีสีน้ำตาลนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ถูกโหวตนะครับ ว่าจะแบบเอาเข้ามาในเกมดีไหมก็คือ golem แบบ copper นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ถูกโหวตนะครับ ว่าจะแบบเอาเข้ามาในเกมดีไหมก็คือ golem แบบ copper นะครับเป็นไง น่ารักไหมปู น่ารักแหละ <coughs> โอ้ย จะตาย นี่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 เป็น Pirate Villager นะครับ น่าจะเป็นแบบพวกอะไรนะ พวกที่อยู่ในในในทะเลที่เป็นโจรสลัดอะเนาะ Pirate แปลว่าโจรสลัด ทำอะไรได้ไหม คลิกขวา คลิกขวา จะหนีดิ คลิกขวาไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ต่อไปคือ Redstone Redstone แบบ Silverfish นะครับ เป็น Silverfish แต่ว่าเป็น Redstone นะครับ น่าจะแบบอยู่ในพวก Redstone เนาะ ฝังตัวอยู่ใน Redstone ตัวต่อไปคือ Phantom สีแดงนะครับ ก็น่าจะเปลี่ยนแค่สีอย่างเดียวนะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรมาก ก็เป็น Phantom สีแดงเฉยๆนะฮะ ตัวนี้คือตัวล่องหนนะครับ อุ้ย มันเสกออกมาได้ท่านผู้ชมแต่เราไม่เห็นตัวมันนะน่าจะเป็นการบั๊กนะครับ <laughs> งงเหมือนกันว่าทำไมบั๊ก อันนี้ก็จะเป็น Phantom เหมือนกันนะครับ Phantom หรือ Phantom ปะแต่ว่าตัวนี้จะอยู่ในโลกของมังกรนะครับ ใช่ อยู่ในโลกของมังกรนะครับ ใช่ ตัวต่อไปก็คือ King Base นะครับ น่าจะอยู่ในโลกของนรกนะครับ King Base น่าจะเป็นแบบพวกราชาของพวกเบสเบสเบสหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เออ ก็เขาเขียนว่า King Base ก็ได้เป็นพวกราชานะฮะ ต่อไปเป็น White Enderman นะครับ เป็น Enderman สีขาว น่ากลัวจังเลย อุ้ย หายไปแล้ว อ่า พวก Enderman พวกนี้ก็จะอยู่ในโลกของมังกรนะครับ เนาะครับ เนาะครับ โอ้เสียง Enderman พี่พ่อพี่พ่อพี่พ่อไปมา อันนี้เป็นผีนะครับ เป็น มันเป็นผีอะมัน มันจะไม่โจมตีเรานะครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันจะจะไปบินรอบๆเรา มันทำให้เราน่ารำคาญ รู้สึกน่ารำคาญนะครับ แต่เราตีมันได้นะ เนี่ยตีมันได้ แต่มันก็แบบตะบินหลอกหลอนเราอะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกอ่า pillager ถือดาบนะครับ คลิกขวาไม่ได้นะครับแลกของไม่ได้ ก็น่าจะโจมตีแล้วนะ เพราะขึ้นชื่อว่า pillager นะครับเอ้ยทำไมการรีวิวครั้งนี้รู้สึกทรมานเหลือเกิน รู้สึกเจ็บคอนะครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยสบายด้วยนะครับ รถล้มนะครับ ลื่นแบบลื่นบนรถนะครับ แบบช่างมันเถอะ เขาก็เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิป โอเค ตัวต่อไปนะครับ เป็นซอมบี้โมแจง คืออะไรซอมบี้โมแจง เป็นซอมบี้ที่มีผ้าอยู่ข้างหลังนะครับ คือตัวอะไรไม่รู้แต่มันถือแอปเปิลทองด้วย คือของดีเนี่ย ถ้าเจอได้แอปเปิลทองฟรีๆเนี่ย โอเค ตัวต่อไปคือโดโดนะครับ เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์นะครับ โดโด โอ้เสียง เสียงดัง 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 เป็นโดโดนะครับ น่าจะอยู่แบบพวกป่าไผ่เนาะ ต่อต่อไปก็คือ อ๋อ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ถูกให้โหวตออกนะฮะ คือเขาเอาไอ้ตัวเนี่ยที่เป็นแบบเหมือนคล้ายๆนางฟ้าสีฟ้าๆนะครับ เขาเรียกว่าภูตปะภูตที่เป็น angel มันคืออะไรกันแน่ก็ไม่รู้นะครับ ที่เป็นสีฟ้าๆตัวนี้ฮะ อืม ตัวนี้ก็แบบถูกให้โหวตออกนะครับ ก็อยู่ในถ้ำนะครับ แต่ว่าก็จะไม่โจมตีเรานะครับ ใช่ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแหละ ใช่เปล่า ใช่เปล่า ใช่แหละ มันเป็น มันเป็นอะไร มันเป็นหอย อุ้ย เป็นหอยหรือว่าเป็นอะไร อืม คล้ายๆหอยแต่ไม่ใช่หอยนะครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้ เออ ก็คือนั่นแหละ เออ โอเคครับ การรีวิวครั้งนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่ได้อัดมานานมากนะครับ ไม่ได้ลงคลิปประมาณสิบวันได้แล้วมั้ง อ๋อ ก็มีงานด้วยนะครับ ก็บวกกับการขี้เกียจด้วยนะครับ <laughs> ก็ขออภัยนะครับ ผมขอลองเช็คดูก่อนนะครับ ว่ามีอะไรที่ต้องรีวิวอีกไหม แต่ดูทรงแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องรีวิวแล้วนะครับ เนี่ย เออ ไม่น่ามีแล้วจริงๆนะ อืม อืม นี่นี่นี่ มีแมงโกฟนะครับ ลืมไปได้ไง แมงโกฟก็คือต้นของ อ่า ไอ้มะพร้าวหรือเปล่าวะ แมงโกฟ ใช่ไหม แมงโกฟคืออะไรไม่รู้นะครับ ลองปลูกดู ปลูกได้ไหม ปลูกได้นะครับ เราลองเอา ลอง ลองเอา bone meal มา bone meal อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน bone meal นี่ไง ลองเอามาปลูก ปั๊บปั๊บปั๊บ อ๋อ อ๋อนี่ อ๋อ นี่มันเพิ่มเข้ามาใหม่นี่ใช่ไหม แมงโกฟ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเพิ่มสถานที่เข้ามาไหมอ่ะ เออ ผมจำไม่ได้เดี๋ยวก็จะขึ้นภาพแล้วกัน ถ้ามันมีนะ ถ้าไม่ขึ้นภาพก็เดี๋ยวเอาไปดูใต้ลิงก์เอาเองแล้วกันเนาะ ก็รีวิวไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ ผมก็อ่านมาตามที่ผมเข้าใจนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายนะครับ เราไปจบกันเลยนะครับ จบเลย บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ